สวัสดีท่านผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปมาแวะบอกกันก่อนท่านใดอยากได้รอกเทพ DC ไปตีชโดมาในคลิปนี้นี่นะครับเราเปิดให้ลุ้นกันอีกแล้วนะครับ Scorpion DC 2021 สายรอบ 7 ของใหม่ 100% โคตรหล่อครับดูท่านผู้ชม ของใหม่เลยนะจ๊ะรอกประกันนะครับใครอยากลุ้นมีตังแค่160ก็ลุ้นเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับเราเปิดแค่160จอง5เบอร์เราลดด้วยลดเหลือ700นะครับท่านใดอยากลุ้นนะครับนี่เลยติดตามเฟซนะเจมจิระยุบุนวลมาจองเบอร์และโอนตังรอลุ้นกันได้ที่สำคัญขอร้องอย่าเกียนอายุต่ำกว่า18เราไม่รับจองนะครับโอกาสของท่านมาถึงแล้วนะครับคว้ารอกในฝันของท่าน Scorpion DC 2021 รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย ได้เพียงแค่หลักร้อยเท่านั้น160หรือจะเป็น ทาทูล่า SV เราก็มีเปิดได้เพียงเบอร์110 บาทเท่านั้นนะครับหรือจะเป็น Antares DC มีหลายรุ่นมาลุ้นกันได้ที่เฟซ จิรายุบนวลเฟซนี้บาย
ครับ gripper double มา gripper หน่อยดิ อุ้ยปล่อย นะเบ็ดเดิมเลยนะ เบ็ดเดิมนะจริง จริงเบ็ดเดิมระวังเสาระวังเข้าเสา อยู่นี่อยู่นี่ เบ็ดเดิมเลยนะครับ แต่จริงได้รูปโปแล้วครับโอ้โห เฮ้ยเบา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 อย่าอยู่อย่าอยู่ได้อยู่ เบ็ดง้างนะจริงอย่าขืนมันนะ
นะอย่าฝืนปล่อยปล่อยให้มันหมดแรง ใจเย็น
เย็ด โอ้ยโอ้ยปล่อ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 ย เบ็ดเดิมโรงงานนะครับ โอ้โหตีจิบเป็นเหตุสังเกตได้ เย้จะกลับกันอยู่แล้วนะครับ อ้าวไม่ยืนถ้าหลุดก็ ภูมิใจแล้วอุ้ยหน่อยเดียวจริงเอ้ย โอ้ อย่าขืนเลยนะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่มันก็เบ็ดเดิมอ่ะไม่ได้เลยนะ นิดเดียวอ่ะ เอาให้โดน ใจเย็นนะใจเย็นนะทั้งคู่เลยอ่ะ เป็นตาบาปเลยนะแกทำหลุดอ่ะ
โอ้ยอย่ากัดมือขาดนะบอกไว้ก่อนเลย ทำเป็นเล่นไป
เอออย่าเพิ่งเอาดีๆนะแน่นๆนะ
ระวังไงมันมีข้อไง
เอานะ ดึงหูย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้
20ใครวะ20ใครเนี่ย
โหใหญ่อยู่ว่ะ ของผม จริงอ่ะพูดกับกล้องก่อน
ญาติ
โอ้ไซส์ไหนครับ4ไหม
ห้า
เย็ด
4หรือ5
หล่อสัสๆฝีมือครับผม